รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มีคำถามเกี่ยวกับการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐในระบบ e-GP มีขั้นตอนการลงทะเบียนอย่างไรและใช้เอกสารอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ เอกสารการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐมีอะไรบ้าง กรณีบุคคลธรรมดา ให้แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน กรณีบุคคลธรรมดาที่มีการจดทะเบียนร้านค้า ให้แนบสำเนาทะเบียนพาณิชย์และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน กรณีห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลให้แนบสำเนาสัญญาจัดตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญหรือหนังสือจัดตั้งคณะบุคคลแล้วแต่กรณี พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหุ้นส่วนผู้จัดการผู้ที่มีอำนาจลงนาม หรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้จัดการคณะบุคคลผู้มีอำนาจลงนามแล้วแต่กรณี กรณีนิติบุคคล ให้แนบสำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคลไม่เกิน 60 วัน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม สำเนาหนังสือบริคณห์สนธิ ขั้นตอนการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐในระบบ e-GP ทำอย่างไร สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐในระบบ e-GP ประเภทผู้ค้านิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาสามารถดำเนินการได้ดังนี้ 1. เข้าสู่เว็บไซต์ www.procurement.go.th จะแสดงหน้าจอระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จากนั้นให้ผู้ลงทะเบียนคลิกลงทะเบียนได้ที่นี่ ระบบจะแสดงหน้าจอเพื่อให้เลือกประเภทของการลงทะเบียนให้เลือกการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ 2. การลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐในระบบ e-GP มีขั้นตอนการดำเนินการ 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 บันทึกข้อมูลผู้ประกอบการและข้อมูลการติดต่อพร้อมกับแนบไฟล์หลักฐานประกอบการลงทะเบียนในระบบ e-GP ตามประเภทผู้ค้าในรูปแบบไฟล์ PDF ไม่เกิน 2 เมกะไบต์ต่อ 1 ไฟล์ ซึ่งสามารถแนบได้หลายไฟล์ โดยเอกสารจะต้องรับรองสำเนาถูกต้องพร้อมประทับตราถ้ามี ระบบ e-GP จะมีการเชื่อมโยงกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดังนั้นให้ผู้ค้ากรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรแล้วกดปุ่มแว่นขยาย ระบบ e-GP จะนำข้อมูลหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือหนังสือบริคณห์สนธิหรือรายละเอียดวัตถุที่ประสงค์ในรูปแบบไฟล์ PDF มาให้อัตโนมัติ กรณีระบบ e-GP ดึงเอกสารให้ไม่ครบ หรือมีการแก้ไขหนังสือบริคณห์สนธิเพิ่มเติมให้แนบเอกสารเพิ่มเติมด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้ตรวจสอบข้อมูลว่าบันทึกข้อมูลถูกต้องหรือไม่ หากพบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้องให้กดปุ่มแก้ไขข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 พิมพ์แบบแจ้งการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐจากระบบ e-GP ลงลายมือชื่อและประทับตรา ถ้ามีพร้อมหลักฐานประกอบการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ ขั้นตอนที่ 4 จบการลงทะเบียนออนไลน์ ให้จัดส่งเอกสารตามขั้นตอนที่ 3 ภายใน 15 วันนับถัดจากวันลงทะเบียนในระบบ e-GP ทางอีเมลหรือจัดส่งด้วยตัวเอง จากนั้นให้ผู้ลงทะเบียนรอรับอีเมลแจ้งผลการลงทะเบียนหากไม่ส่งแบบแจ้งการลงทะเบียนภายใน 15 วันหรือได้รับอนุมัติภายใน 15 วัน หลังจากการลงทะเบียนระบบจะลบข้อมูลการลงทะเบียนดังกล่าวโดยอัตโนมัติผู้ค้าจะต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง ดังนั้นขอให้ผู้ลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐส่งแบบแจ้งการลงทะเบียนพร้อมเอกสารประกอบการลงทะเบียนโดยเร็ว และหากต้องการแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนจะต้องใช้ลำดับการลงทะเบียนและเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรหรือเลขประจำตัวประชาชนในการเข้าสู่ระบบเพื่อแก้ไขข้อมูล สามารถส่งเอกสารเพื่อขออนุมัติได้ในช่องทางใดบ้าง การส่งเอกสารข้อมูลการลงทะเบียนสามารถส่งได้2ช่องทางดังนี้ 1. จัดส่งด้วยตนเอง และช่องทางที่ 2 สแกนเอกสารส่งทางอีเมลมายังหน่วยงานของรัฐที่รับลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐสำหรับผู้ค้ากับภาครัฐมีสถานประกอบการตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครสามารถส่งเอกสารได้ทางอีเมล skn.cgd.go.th หลังจากได้รับอนุมัติการลงทะเบียนแล้วผู้ค้ากับภาครัฐต้องดำเนินการอย่างไร เมื่อสำนักงานคลังจังหวัดตรวจสอบและอนุมัติการลงทะเบียนแล้วจะแจ้งผลการลงทะเบียนไปยังอีเมลตามที่ผู้ลงทะเบียนระบุไว้ ผู้ค้ากับภาครัฐจะต้องดำเนินการเข้าใช้งานในระบบครั้งแรกของ Username และ Password ที่ได้รับจากอีเมลโดยขั้นตอนนี้จะต้องดำเนินการภายใน 10 วันนับจากวันที่ได้รับอนุมัติหากไม่ดำเนินการระบบจะลบข้อมูลโดยอัตโนมัติต้องลงทะเบียนและส่งเอกสารใหม่อีกครั้ง แล้วกลับมาพบกับสาระน่ารู้กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ